อัปเดตน้องลิซ่าประจำวันที่ 22 เมษายน 2565 ค่ะ ล่าสุดค่ะช่วงวันนี้นะคะ 22 เมษายน 65 มีคลิปของน้องลิซ่านะคะที่เปิดเผยออกมาครั้งที่น้องลิซ่าค่ะอยู่ที่ปารีสนั่นเองค่ะ โดยแฟนคลับนะคะมาทางเวยป๋อค่ะได้เปิดเผยคลิปของน้องลิซ่าค่ะเป็นคลิปสั้นๆไม่กี่วินาทีเท่านั้นค่ะ ซึ่งเขาบอกไว้นะคะว่าฉันบังเอิญเจอลิซ่าที่ปารีสแต่กลับไม่รู้ตัวแถมยังถ่ายคลิปของเธอไว้เพื่อใช้อ้างอิงในวิทยานิพนธ์ของฉัน 3.19 เสื้อผ้าตรงกับวันที่โดนปาปาแอบถ่ายเลย อยู่ที่โอ้ my god รู้สึกเหมือนพลาด100 ล้านไป เจ้าของโพสต์ค่ะก็บอกว่าเขาเนี่ยเขียนวิทยานิพนธ์หัวข้อการใช้โทรศัพท์ในสถานที่ต่างๆนั่นเองนะคะ ต้องมารอติดตามค่ะว่าที่น้องลิซ่านะคะกำลังแอคท่าให้เพื่อนถ่ายอยู่เนี่ยค่ะ ภาพเหล่านี้นะคะจะไปปรากฏที่ไหนจะเป็น photobook สักฉบับหรือไม่ค่ะต้องรอติดตามกัน โดยภาพนี้ค่ะก็เป็นวันที่น้องลิซ่าอยู่ที่ปารีสนะคะพร้อมกับพ่อเอดี้แล้วก็คุณออสตินบัตเลอร์นั่นเองนะคะ อัปเดตต่อมาค่ะก็เป็นโมเมนต์นะคะที่ร้านหมูกระทะโซจูค่ะ ล่าสุดค่ะร้านหมูกระทะโซจูนะคะได้ออกมาโพสต์รูปภาพเป็นภาพถ่ายของน้องลิซ่านะคะกับพี่เดียน่านั่นเองครั้งที่วันเกิดของน้องลิซ่านะคะสาวๆและก็เพื่อนสนิทของน้องลิซ่าค่ะได้ไปเยือนร้านโซจูหมูกระทะนะคะทางร้านก็บอกว่ารู้สึกขอบคุณเดียน่าและก็น้องลิซ่ามากๆค่ะจึงมีการแชร์รูปภาพนะคะออกมาให้ได้ชมกันตอนที่อยู่ที่ร้านนั่นเองค่ะเรียกว่าวันนั้นนะคะก็คงจะมีความสุขมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆและก็ทางร้านก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะและก็มีความสุขสุดๆเลยก็เอามาให้แม่ๆนะคะได้รับชมกันด้วยอัปเดตต่อมาค่ะพูดถึง Coachella นะคะที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่านะคะที่มีการเบลอชื่อของสาวๆ BLACKPINK ออกไปเรื่องนั้นจบไปแล้วค่ะแต่ว่าประเด็น Coachella นะคะยังไม่จบเพราะว่าช่วงที่ Coachella นะคะมีการพูดถึงอย่างมากๆเลยนะคะชื่อของน้องลิซ่าและก็อารีนานะคะเป็นศิลปินหญิงที่ถูกค้นพบมากที่สุดนะคะใน topic Coachella เรียกว่าก็ไม่มีชื่อขึ้นโชว์ใดๆนะคะในงานเลยแต่ว่าคน search หาเยอะสุดๆเลยนะคะเรียกว่ารู้เลยนะคะเนี่ยว่าต้องการให้สาวๆเนี่ยขึ้นไปสักหน่อยไหมล่ะที่ Coachella นะคะหวังว่าจะมีโอกาสเห็นภาพนั้นค่ะอัปเดตต่อมาค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะของคุณลีจองโดยล่าสุดนะคะคุณลีจองค่ะได้ไปออกรายการรายการหนึ่งนะคะแล้วก็ได้มีการพูดถึงน้องลิซ่าด้วยโดยลีจองค่ะบอกว่าตามมาตรฐานของเขาเนี่ยลิซ่าคือนักเต้นที่เก่งที่สุดนะคะในบรรดาไอดอลหญิงนั่นเองนะคะเรียกว่าก็เต้น Money แบบสับๆให้ได้ดูกันไปเลยนะคะแอบอยากจะเห็นน้องลิซ่านะคะเต้น Money ในรายการเกาหลีหรือว่าบน stage บ้างจังค่ะเพื่อนๆพูดถึงเพลง Money นะคะด้วยความปังค่ะล่าสุดค่ะแฟนๆนะคะมา drop some money หน้าหอไอเฟลนะคะที่กรุงปารีสไปเลยสิคะก็นำมาฝากกันด้วยเลยค่ะอัปเดตต่อมาค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะของนิตยสาร ELLE นั่นเองค่ะเพื่อนๆซึ่งช่วงนี้ค่ะใครนะคะที่อยู่ที่เกาหลีบ้างนะคะก็ สามารถได้รับนิตยสารได้เลยนะคะไม่ต้องรอ pre-order เหมือนที่ไทยค่ะก็มีแฟนๆนะคะออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์บางส่วนของน้องลิซ่าให้ได้ชมกันด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นรูปภาพของน้องลิซ่านะคะที่สวยปังหุ่นดีทั้งนั้นเลยทีเดียวโดยตัวอย่างนะคะเช่นลิซ่าบอกค่ะว่าตีพิมพ์ photobook เล่มที่3นะคะส่วนใหญ่นะคะก็ถ่ายที่กองถ่าย photoshoot เพราะว่าฉันคิดว่าการดูรูปถ่ายที่ชอบคนเดียวก็เสียเปล่าดังนั้นจึงรวมไว้ในเล่มนี้ค่ะเรียกว่าน้องลิซ่านะคะดูเหมือนจะมีรูปภาพอีกมากมายเลยแหละค่ะเมื่อมีคนถามค่ะว่าเพิ่งกลับมาจากปารีสได้ไม่นานใช่ไหมน้องลิซ่าก็บอกค่ะว่าพอถึงเกาหลีปุ๊บก็ไปรับเลิฟนะคะน้องหมาก่อนเลยช่วงเวลา2อาทิตย์ที่ออกจากเกาหลีไปนะคะก็เอาเลิฟไปฝากไว้ที่ศูนย์ฝึกนั่นเองนะคะแต่ว่าลูกของหนูก็เปลี่ยนไปจริงๆค่ะพร้อมกับหัวเราะแล้วก็กินต๊อกโบกีนะคะเรียกว่าน้องเลิฟนะคะช่วงนี้น่ารักมากๆขึ้นเลยทีเดียวนะคะและก็ดูเหมือนจะเชื่อฟังคุณแม่นะคะรวมถึงช่างกล้องช่างภาพนะคะที่ได้ถ่ายนิตยสารร่วมกันไม่ดื้อไม่ซนเลยล่ะค่ะน้องเลิฟลิซ่าบอกนะคะว่าถ้าได้ทำงานกับคนที่รู้จักกันดีนะคะก็จะเข้าถึงอารมณ์ในการถ่ายได้ไวขึ้นและก็ยิ่งตอนที่ทำงานกับพ่อเอดี้นะคะก็ยิ่งรู้สึกได้ว่าส่งลักษณะเฉพาะตัวเสน่ห์และทิศทางที่และอย่างของเซลีนนะคะได้อย่างชัดเจนโดยส่วนตัวแล้วน้องลิซ่าบอกว่าได้รับอิทธิพลจากสไตล์ของพ่อเอดี้ด้วยค่ะน้องลิซ่าค่ะก็ยังได้มีการพูดถึงยอดอัลบั้มโซโล่ของตัวเองนะคะเมื่อมีคำถามค่ะว่ายอดอัลบั้มโซโล่แรกของลิซ่าผลตอบรับดีมากเลยนะยอดขายพุ่งไปที่ 800,000 กว่าบั้มเลยลิซ่านะคะจึงบอกว่าจริงๆแล้วหนูก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะเพราะเท่าที่รู้มายังมีอีกยอดนะคะที่ยังไม่ได้เปิดเผยต้องรอค่ายอนุมัติก่อนนั่นเองค่ะลิซ่าบอกว่าสนุกในทุกขั้นตอนเลยนะคะและถ้าตอนนี้ย้อนมองกลับไปก็จะเห็นส่วนที่ถ้าจุดนี้ทำแบบนี้ก็คงจะดีอยู่ค่ะคงเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียดายและก็รู้สึกไม่พอใจเพราะว่าเป็นมนุษย์นะคะนอกจากนี้ค่ะน้องลิซ่านะคะก็ยังมีข้อความจากแฟนคลับต่างชาตินะคะที่ยืนยันว่าเพลง Money เนี่ยได้เปิดในคลับออกมาบ่อยๆด้วยนะคะเมื่อมีการถามค่ะว่านอกจากกิจกรรมโซโล่แล้วในช่วงนั้นได้ท้าทายอะไรหลายอย่างใช่ไหมคะได้ออกเดบิวต์คอลเลกชันแรกและก็ยังได้เป็น ambassador น้ำหอมของเซลีน Eau Parfumerie เป็นคนแรกอีกด้วยถามต่อค่ะว่าการที่ได้ท้าทายอะไรใหม่ๆมีความหมายอย่างไรน้องลิซ่านะคะก็ยังคงเชื่อเรื่องดวงค่ะก็ตอบว่าหนูคิดว่าดวงดีจริงๆค่ะในจุดที่ว่ามีโอกาสหลายอย่างเกิดขึ้นให้ได้ทำงานอย่างหลากหลายเพราะอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ลองทำอย่างสนุกสนุกค่ะนอกจากนี้ค่ะเมื่อถามว่าเราจะได้เห็นการแสดงบนเวทีของ BLACKPINK ทั้ง4คนเร็วๆนี้ใช่ไหมลิซ่าก็บอกค่ะว่าเมื่อวานพวกเราก็อยู่ด้วยกันทั้งวันค่ะเรียกว่าตอบไม่ตรงคำถามหรือถามไม่ตรงคำตอบหรือเปล่าคะเนี่ยแต่ก็แสดงให้ได้เห็นนะคะว่าสี่สาว BLACKPINK นะคะเขาก็อยู่ด้วยกันตลอดเลยแต่ก็ไม่มีรูปออกมานะคะตัวอย่างเช่นถ้าพี่จี้นะคะไม่มาเมาส์มอยเราก็ไม่ทราบนะคะคราวนี้น้องลิซ่าก็มาบอกว่าเราอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยนะคะเพิ่นว่าแต่ว่าก็ไม่มีรูปอะไรออกมานะคะก็คือ blink blink นะคะก็คือรู้จักบทสัมภาษณ์ในนิตยสารค่ะเรียกว่ายายสี่คน BLACKPINK นะคะมีเม็ดเยอะจริงๆนะคะเนี่ยเอาละค่ะสงสัยพวกนางนะคะจะเอาไว้เซอร์ไพรส์แฟนคลับใน photobook หรือว่าอะไร สักอย่างแน่นอนเลยเลยค่ะน้องลิซ่านะคะยังได้พูดถึงอัลบั้มของพี่ๆในวงอีกด้วยนะคะลิซ่าบอกว่าจริงๆแล้วหนูไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเลยค่ะเพราะว่าอัลบั้มของพี่เจนี่กับโรเซ่กระแสตอบรับดีมากถ้าคาดหวังไปก็จะยิ่งกดดันและก็เครียดเปล่าๆหนูทำให้ดีที่สุดไม่ว่ากระแสตอบรับจะเป็นยังไงก็ขอบคุณและก็ยอมรับค่ะแต่ยังได้รับความรักอย่างยาวนานอยู่เสมอเลยค่ะน้องลิซ่ากล่าวค่ะเรียกว่าพอได้อ่านบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าแบบนี้แล้วนะคะใครที่คาดหวังเรื่องต่อสัญญาหรือว่าไม่ต่อสัญญาค่ะก็พอจะรับรู้ได้แล้วละมั้งนะคะเอาเป็นว่าไม่ว่าน้องลิซ่านะคะจะเลือกเส้นทางไหนค่ะแฟนๆและก็แอดมินเองนะคะก็ขอ support น้องลิซ่าตลอดไปนะคะในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งที่สามารถทำได้นะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเป็นการตัดสินใจนะคะล้วนขึ้นอยู่กับศิลปินนะคะและก็มุมมองของน้องนั่นเองนะคะพวกเราเนี่ยก็ support ในสิ่งที่พวกเราเนี่ยสามารถทำได้นะคะเกินขอบเขตไปหรือว่าเกินหน้าที่ไปก็จะไม่ค่อยน่ารักนะคะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ค่ะเพื่อนๆและนอกจากนี้ค่ะอ่านบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าแล้วนะคะยังได้สัมผัสได้เลยค่ะว่าน้องลิซ่าเนี่ยเขาโตขึ้นจริงๆนะคะตอนนี้กล้าพูดและก็กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองคิดและก็ต้องการมากขึ้นด้วยนะคะเก่งมากๆเลยค่ะน้องลิซ่าเอาละค่ะใครพอที่จะได้อ่านนะคะบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าแบบนี้แล้วนะคะมีอารมณ์อยากจะเติมยอด donate นะคะเพื่อซื้อบั้มของน้องลิซ่าเพิ่มแบบไม่ส่งกลับนะคะของทาง Lily Home ก็มากันค่ะเพื่อนๆ Blink Lily นะคะคนละนิดละหน่อยตามกำลังที่มีค่ะก็เรียกได้ว่าไม่ต้องรอพี่ YG นะพวกเราค่ะจัดยอดฮันทอแบบปุ๊บๆไปเลยจ้าบอกต่อกันนะคะคนละ27 บาทก็ได้ค่ะ100 คนก็เท่ากับ 2,700 แล้วนะคะสามารถโอนเงินนะคะเข้าไปสมทบกันได้เลยนะคะสุดท้ายนะคะแอดมินขออัปเดตยอดติดตามหรือว่ายอด follower IG ของน้องลิซ่านะคะประจำวันที่ 22 เมษายน 2565 ค่ะยอดติดตามของน้องลิซ่านะคะอัปเดตที่สุดคลิปนี้นะคะแค่ช่วงเวลา 8:14 น.ของไทยเราเท่านั้นค่ะยอด follower นะคะยอดติดตามของน้องลิซ่าอยู่ที่ 76,738,861 follower เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกๆการติดตามชมค่ะ